ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 13 มกราคม 2564 โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนของวันนี้ สื่อเวียดนามสุดงงทำไมเปลี่ยนจากวันเฮาไปเป็นศศลักษณ์ซะอย่างนั้น หลังจากก่อนหน้านี้กระแสมาแรงเป็นอย่างมากที่เวียดนามเมื่อทางสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมแกร่งจากเคลีกลีกสุดๆของเกาหลีใต้มีความสนใจจะคว้าตัวโดนวันเฮาแบ็กซ้ายสตาร์ทีมชาติเวียดนามดีกรีประสบการณ์ยุโรปไปร่วมทีมแต่ล่าสุดสื่อเวียดนามรายงานสุดงงเลยนะฮะทำไมชุนบุกถึงไม่ตัดสินใจในตัวของดวนวันเฮากลับที่จะไปเลือกศศลักษณ์ไหประโคนของทางบุรีรัมย์ไปร่วมทีมแทน โดยดวนวันเฮาเนี่ยเขาคือแบ็กซ้ายระดับสตาร์ทีมเวียดนามอายุก็ยังน้อยเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นแต่มีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะอีกทั้งยังเคยผ่านประสบการณ์ที่ยุโรปมาแล้วอีกด้วย 1 ปีเต็มที่เขาได้เรียนรู้ระบบฟุตบอลที่ยุโรปกับทางสโมสรฮีโรวีนทีมที่มีชื่อเสียงแห่งลีกเนเธอร์แลนด์เขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะไปเล่นในระดับเอเชียโดยหวังว่าไม่ช้าทีมในเคลีกหรือว่าเจลีกจะเข้าเจรจาเพื่อจะคว้าตัวเขาเข้าไป ดังเช่นดังวันลำที่ดีลนั้นกำลังจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว สำหรับทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเคลีกในเกาหลีใต้นะฮะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางดวนวันเฮาแต่หลังจากนั้นไม่ถึง1 เดือนผู้บริหารของชุนบุกนั้นก็ยืนยันต้องการตัวศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายชาวไทยของทางบุรีรัมย์ไปร่วมทีมซะมากกว่าและก็เป็นดีลเร่งด่วนในช่วงเดือนมกราคมนี้กันอีกด้วยซึ่งพวกเขาคือแบ็กซ้ายระดับท็อปของอาเซียนทั้งคู่และพวกเขาถูกจับตามองถึงอนาคตในเส้นทางลูกหนังของพวกเขากันนั่นเอง เป็นว่างานนี้แฟนๆชาวเวียดนามเป็นอันงงเหมือนกันนะฮะที่ตอนแรกนั้นมีข่าวว่าจะดึงของทางเวียดนามไปแต่ดันไปสนใจของทางบุรีรัมย์ซะมากกว่าแต่พอจะเอาจริงแล้วบุรีรัมย์ไม่ยอมปล่อยศศลักษณ์ไปนะฮะทุกอย่างก็เลยเฟลแบบนี้ไงครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะโอกาสครั้งหน้าอาจจะมีก็เป็นได้ก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนคนนี้กันด้วยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คาชิม่าส่งชื่อเอเวรันโดดาวยิงตัวเก่งลุยต่อในเจลีก 2021 นี้ โดยกวางเขาเหล็กคาชิม่าแอตเลอร์นะครับทีมในศึกเจลีกประกาศผู้เล่นที่ลงทะเบียน 31 คนสำหรับฤดูกาล 2021 นี้โดยส่งดาวยิงของทีมอย่างเอวารันโดดาวเตะวัย 19 ปีซึ่งยิงไปทั้งหมด 18 ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ตัวนั้นจะตกเป็นข่าวว่ากระตือรือร้นซะเหลือเกินที่จะย้ายไปเล่นที่ลีกจีนและก็ลีกตะวันออกกลางนั่นเอง สำหรับทางเอเวรันโดเนี่ยดาวเตะชาวบราซิลลงเล่นกับทางคาชิมะแอตเลอร์นะฮะในปี 2020 ลงสนามทั้งหมด 33 เกม ยิงไปทั้งหมด 18 ประตูกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกจริงแต่ก็ได้อยู่ต่อซะอย่างนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาคนนี้จะพากวางเขาเหล็กเนี่ยลุยต่อในศึกเจลีกได้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันกับผลงานของเขา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่างเป็นทางการโอลุนก้าดาวซัลโวเจลีกย้ายร่วมทัพเล็กวิยา โดยดาวซัลโวเจลีก 2020 ไมเคิลโอลุนก้านะฮะลาทัพคาชิวะเรโซแล้ว และก็ย้ายไปร่วมทัพทีมเล็กวิยาทีมดังจากลีกกาตาร์เป็นที่เรียบร้อย โดยไมเคิลโอลุนก้าดาวซัลโวเจลีก 2020 ของทางคาชิวะเรโซบรรลุข้อตกลงในการย้ายมาเล่นกับทางเล็กวิยาทีมดังในลีกสุดๆของกาตาร์อย่างเป็นทางการแล้ว ตามการรายงานจากเจ้าตัวนั้นได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย และจะสวมเสื้อหมายเลข 26 ลงสนามกับทางอัลซาดในคืนนี้เป็นเกมแรกทันทีสำหรับทางโอลุนก้านั้นลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลเจลีกในซีซั่น 2020 นี้ทั้งหมด 32 เกมนะฮะ ยิงไปแล้วทั้งหมด 28 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ขึ้นแท่นเป็นดาวยิงจากทางทวีปแอฟริกันที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลในศึกเจลีกนั่นเอง เป็นว่างานนี้ทางโอลุนก้าเนี่ยก็ไปดีนะฮะ ไปร่วมทัพกับลีกของทางกาตาร์นั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บัลลินี่ขอแก้ไขข้อผิดพลาดพาเมืองทองฟอร์มดีหวังติดทีมชาติกันต่อไป โดยงานนี้มาโค บารินี่นะฮะกองหลังลูกครึ่งไทยอิตาลีเจ้าของส่วนสูง 200 เซนติเมตรของทาง SCG เมืองทอง ตั้งเป้าจะพยายามลดข้อผิดพลาดของตนเอง และโชว์ผลงานที่ดีกับเมืองทองให้จงได้ และหวังว่าจะกลับไปติดทีมชาติไทยในอนาคตกันอีกครั้ง โดยเจ้ายักษ์ใหญ่บารินี่เคยติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี แต่ทว่าเจอการบาดเจ็บเล่นงานนานนับปี ก่อนที่ในช่วงหลังจะหายเจ็บกลับมาลงสนามให้กับทางเมืองทองได้แล้ว และลงเป็นตัวจริง 3 นัดติดต่อกันในศึกไทยลีก และก็โชว์ผลงานได้ดีระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดทางบารินี่คนนี้ได้เผยความรู้สึกมาว่า การที่กลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในช่วงหลังนี้ มันทำให้รู้สึกดีมากๆเลยครับ เพราะว่าฟุตบอลเป็นสิ่งที่ผมหลงไหล และมันก็คืองานของผม คือสิ่งที่ผมรักที่จะทำเวลาที่ผมได้อยู่ในสนาม และได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีม เป็นหนึ่งในความรู้สึกที่ดีที่สุดสำหรับผมในช่วงเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่ผมอยากจะพัฒนาตอนนี้ก็คือการกลับมามีสภาพร่างกายที่เหมือนเดิม 100% เหมือนตอนก่อนจะเกิดอาการบาดเจ็บ ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยสามารถเล่นไทยลีกได้สบายๆเลยนะ ซึ่งเป้าหมายตอนนี้ของผมนะฮะก็คือการที่จะพัฒนาฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆ และหวังว่าจะได้กลับไปติดทีมชาติไทยกันอีกครั้ง ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมามันยากลำบากมากเลยนะ เพราะอาการบาดเจ็บนั่นเอง แต่ตอนนี้ผมหาย ผมต้องการฝึกซ้อมเยอะๆนะฮะ เพื่อจะแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเอง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และก็พาเมืองทองไว้ฟอร์มการเล่นให้ดีให้จงได้ครับ มานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ บารินี่ก็ขอแก้ไขข้อผิดพลาดนี้ พาเมืองทองฟอร์มดีหวังติดทีมชาติให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ต่างชาติรายสุดท้ายนกใหญ่พิฆาตคว้าตัวเดนิสเนียบลาดเสริมแกร่งลุยเลกที่ 2 นี้ โดยสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลคว้าตัวเดนิสเนียบรัตนะฮะโมเรโนปราการหลังชาวสเปนจากทางเชียงใหม่ FC เข้ามาเสริมทัพในโควต้าต่างชาติรายสุดท้ายแล้ว โดยยังมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเสริมทัพในตลาดนักเตะรอบที่ 2 นี้สำหรับทัพนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลอยู่นะ โดยล่าสุดทัพนกใหญ่พิฆาตเนี่ยเปิดตัวเดนิสเนียบรัตโมเรโนเซนเตอร์แบ็กวัย 19 ปี เข้าร่วมทัพโดยส่งชื่อทันลงทะเบียนไทยลีกเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาพอดิบพอดี ทางนี้รายชื่อโควต้าต่างชาติของชัยนาทฮอร์นบิลนั้นที่จะใช้งานในเลกที่ 2 ประกอบไปด้วยเวลลิงตัน พีโอรีของบราซิล เอลิวันโด ดาซิวาของบราซิล มูราคามิ คาซุกิของญี่ปุ่น และก็เดนิส เนียบลัสโมเรโนของสเปนสำหรับทางเดนิส เนียบลัสโมเรโนนี้ย้ายมาเล่นในไทยครั้งแรกนะฮะกับทางอยุธยายูไนเต็ดในช่วงต้นฤดูกาลนี้ก่อนจะย้ายไปร่วมทัพเชียงใหม่ FC ในตลาดนักเตะรอบพิเศษและก็ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ชัยนาทฮอร์นบิลในตลาดนักเตะเลกที่ 2 นี้เป็นว่างานนี้นกใหญ่พิฆาตฮอร์นบิลนะผมก็ซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะฮะก็ถือว่าเป็นรายสุดท้ายของทีมแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดนวิสันเปิดใจอยากจะคว้าแชมป์ไทยลีก 2 กับทางพญาไก่ชน โดยเดวิสันเฟอร์เดสคนนี้เปิดใจถึงสิงห์ในด่านอดีตต้นสังกัดหลังย้ายไปร่วมทีมหนองบัวพิช FC ในเลกที่ 2 นี้พร้อมอยากจะให้เป็นส่วนหนึ่งกับการคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ร่วมกับพญาไก่ชนนั่นเอง โดยดาวรุ่งชาวบราซิลคนนี้ย้ายจากทางสิงห์ในด่าน MOF ศุลกากรยูไนเต็ดนะฮะไปร่วมทัพพญาไก่ชนหนองบัวพิช FC ในช่วงตลาดซื้อขายเลกที่ 2 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะผมดาวยิงป้ายแดงหมายเลข 10 เองของทางพญาไก่ชนเนี่ยได้เปิดใจถึงต้นสังกัดเดิมรวมไปถึงเผยสาเหตุการย้ายทีมในครั้งนี้มาว่าผมเนี่ยมีความสุขมากเลยนะที่สโมสร MOF ศุลกากรยูไนเต็ดกับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงผู้บริหารสโมสรทุกคนที่น่ารักและดูแลผมเป็นอย่างดีเสมอมา ใจจริงนั้นผมอยากจะอยู่ที่นี่ต่อนะแต่ด้วยข้อเสนอจากทางทีมจ่าฝูงที่เข้ามาก็ทำให้ผมยากที่จะปฏิเสธได้หนองบัวพิชคือทีมที่มีคุณสมบัติในการเป็นแชมป์ผมดีใจมากนะที่กำลังจะได้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาและก็ต้องขอบคุณสโมสร MOF ศุลกากรยูไนเต็ดผมจะคอยติดตามและเอาใจช่วยให้ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน อดีตแข้งสงขลา FC ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ครับสำหรับทางเดวิสันคนนี้ลงสนามในทุกรายการในฤดูกาล 2020 นี้ไปแล้วถึง 15 นัดทำได้ถึง 7 ประตูกันเลยทีเดียวโอ้โหถือว่างานนี้ไม่ดีกีไม่ธรรมดาจริงนะครับผมเดวิสันคนนี้ดูๆไปแล้วเนี่ยถ้ามองด้านข้างก็จะเหมือนกับเนม่านะฮะของทางยุโรปเลยเพียงแต่ว่าเนม่าเวอร์ชั่นมีเขานั่นเอง และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 13 มกราคม 2564 โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ